ซอยผมด้านบนด้วยกรรไกรคู่ ยี่ห้อนี้ครับ จากัวไปดูรีวิวกันเลย วิธีซอยของผมด้านบนก็คือจะใช้ซอยแบบหลังหวีครับ ยกขึ้นและก็สับปลายเพื่อลบเหลี่ยมของทรงผมนะครับ ยกขึ้นแล้วก็สับปลายแบบนี้เลย เราจะใช้ทีละตัวก็ได้ครับ ยกขึ้น สับปลายนะ ใช้กรรไกรตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นฟันปลานะครับ ซอยให้ดูเลยนะ เปลี่ยนแล้วนะครับ นี่สับปลายเหมือนกัน โอ้กรรไกรค่อนข้างนุ่มครับ ใช้ดีฮะ ตัดชึบๆเลยทีเดียว กรรไกรคมแบบนี้ก็ซอยมันเลยครับ ตรงที่ซอยแล้วกับตรงที่ไม่ซอยนะมีความแตกต่างกันมากเลยนะครับ
ด้านหน้านะครับผมจะใช้เป็นตัวตัดตัดให้ดูก่อนนะฮะ แล้วก็ตัดเป็น guideline เลยนะครับ เราจะเอาความสั้นระดับไหน หรือว่าลูกค้าสั่งระดับไหนนะครับ อันนี้นายแบบต้องการเหนือคิ้วขึ้นไปนิดนึงนะฮะ ตัดเป็น guideline แบบนี้เลยนะฮะ ตรงไหนยาวอยู่ก็ซ้ำได้ครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้เป็นกรรไกรคู่นะครับ ยกขึ้นแล้วก็สับปลายแบบนี้เพื่อให้ผมด้านหน้ามันพิ้วขึ้นนะฮะ สับไปเลยตั้งแต่ฝั่งซ้ายจนถึงฝั่งขวาเลยครับ ต่อไปผมก็จะซอยด้านบนนะครับ เป็นการยกซอยมือคีบแบบนี้นะฮะ ซอยลักษณะเฉียงนะฮะ เป็นรูปฟันปลาก็ point cutting นั่นเอง ไล่ตั้งแต่ด้านหลังนะฮะ ผมด้านหลังจนมาถึงด้านหน้านะครับ ยกช่อมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะเน้นซอยปลายผมนะครับ ให้ผิวขึ้น จับช่อซอยปลายมาเรื่อยๆเลยนะครับ เน้นแค่ปลายผมนะครับ ตรงไหนยังดูหนาอยู่แล้วก็ซ้ำไปนะฮะ แล้วก็หวีเช็คยกขึ้นดูนะครับ อ่า แล้วก็ซอยไปอีกครับ เรียบร้อยครับ ซอยผมด้านบน งานซอยผมด้านบนก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เน้นซอยปลายผมให้มันผิวนะครับ เวลาหวีก็จะลื่นแบบนี้ฮะ เข้าทรงง่าย ช่างใหม่ดูแล้วยังไม่เข้าใจสามารถกดเซฟไว้ดูได้อีกครับ ใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ก็กดติดตามไว้นะครับ ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ได้เลยครับ คนที่กำลังมองหากรรไกรใช้อยู่นะครับ กรรไกรรุ่นนี้ก็ใช้ดีครับ คมนิ่มครับ ผมก็ใช้ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว คนที่สนใจผมก็แนบลิงก์ตะกร้าสินค้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีหลายสีหลายแบบให้เลือกเลย สนใจก็จิ้มเข้าไปดูที่ลิงก์ตะกร้าได้เลยครับผม